สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ วันนี้ต้องได้ลงไปซื้อของอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อวานซื้อของเสร็จ แล้วจ่ายตังค์ปุ๊บ ยังก็นึกออกว่า เอ้า จะทำพิซซ่า แต่ทำไมถึงไม่มีซอสมะเขือเทศที่ทา แล้วก็ เออ ไม่มี สับปะรดที่ต้องโรยหน้านะคะ เอี้ยงก็เลย เอ้า มาซื้อก็ได้ค่ะ วันพรุ่งนี้ก็คือหมายถึงวันนี้แหละค่ะ ก็ได้ลงมาเดินหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่บ้าน ชั้นข้างล่างเขา เหมือนเขาปรับปรุงใหม่แหละค่ะ พอมีคนย้ายออกเขาก็ ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ จนถึง สิ้นเดือนหน้ามั้งคะกว่าจะเสร็จ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เราก็ได้ลงมาเดินรับแดดนะคะ ก็เหมือนว่ามันจะหนาวหรือเปล่าคะแต่เอียงก็ใส่เสื้อหนาวจนนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อากาศมันลมเย็นๆอยู่ เดี๋ยวเราไป ภูเขาฝั่งนู้นก็ได้นะคะ เดินออกมาแล้วนะคะ ถนนก็ ยังมีอ่าหิมะปะปายอยู่นะคะ เราขึ้นไปตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าไปห้างใกล้ๆบ้านไหนๆก็ออกมาแล้วก็ เดินดูสำรวจดูก่อนค่ะเผื่อมีสิ่งมีชีวิตพวก อ่ำ ต้นผักต้นหญ้าเกิดขึ้นเผื่อกินได้นะคะ เพราะตอนนี้มันก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วใช่ไหมคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดละค่ะ เดี๋ยวต้นไม้ก็สวยงาม อันนี้ ป่านี้เป็นป่าที่ไม่น่ากลัวที่สุดนะคะแต่ยังเดินมา มันไม่มีอะไรเลยนะคะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า แต่เว้ยมันเหมือนตะลืดแน่เลยค่ะ รองเท้าผ้าใบ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไปกันไปค่ะ นี่นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วต้นไม้ก็มีแค่เห็นนี้จริงๆนะคะ เอาตรงนี้แหละค่ะที่จะต้นบลูเบอร์รี่ แต่ทำไมตอนนี้ ยังไม่ฟื้นคืนชีพเลยนะคะนี่ไงคะ เห็นต้นหลนๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่ายังไม่ฟื้นคืนชีพเท่าไหร่นะคะ อืม ไปเดินดูก่อน มันก็สวยนะคะ นี่ยังไงคะ นี่แหละค่ะ คือต้นบลูเบอร์รี่นะคะ <laughs> ยังนะคะ ยังค่ะ ยิ่งเดินขึ้นไปข้างบนยิ่งไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแต่เป็น หิมะที่ยังไม่ได้ละลายนะคะ เหลือแค่ประปรายอย่างนี้นะคะ เดินขึ้นไปดูกันไหมเอ่ย แล้วยังจะลงทางไหนคะเนี่ย ยังมองดูทางก่อน จะลงกลับไปทางเดิมก็ อ๋อเดี๋ยวก็ลงลัดฝั่งนี้ไปก็แล้วกัน เพราะยังต้องไป ห้างตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็ขึ้นไปอีกก็เป็นเส้นที่บ้านอยู่อาศัยคนนะคะ แต่นู่นนะคะ ตรงนู้นลงไปลงไปแยกตรงนู้นนะคะ เอาไปค่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนนะคะ เผื่อลงฝั่งนู้น ความขี้ดื้อค่ะ ไม่เข้าใครออกใคร หลังจากที่แม่ลงมาหลายวัน <laughs> ก็มาลงมามันหนาวใช่ไหมคะ เราจะลงมาทำไมเอ่ย เอาไปดูเผื่อเป็นต้นไม้ดอกไม้ค่ะบรรยากาศก็ดีนะคะ นี่ก็คือขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็นเครื่องบินไอพ่นหรือเปล่าคะที่เขาเห็นเป็นสายๆอย่างนี้นะคะ นี่คือข้างบนสุดแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะตอนนี้นี่ แต่วันนี้อากาศอุ่นดีนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะที่เดินขึ้นมา และยังก็จะเดินลงไป เพื่อไปห้างสรรพสินค้า <laughs> เพื่อไปตลาดใกล้บ้านค่ะอันนี้จะบอกว่าใกล้ไหมก็เดินจนเหนื่อยอยู่นะคะ อย่างบ้านเราก็เหมือนแบบตลาดอยู่แถวๆบ้านอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่าอาจจะไกลหน่อยนึงแต่ที่นี่ก็เป็นตลาดที่แบบ มีทุกอย่างเลยนะคะเราไปกันดีกว่าค่ะ ยังก็เดินลงมาจากข้างบนฝั่งโน้นนะคะอย่างที่ยังบอกค่ะ เดินลงมาก็มุดเลาะลัดแลไปทั่วนะคะ โอ้ดูนะคะ ก็พาเดินมาทั่วที่ทั่วแดนนะคะอีกคนพามานี่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ย นี่แหละค่ะลงมาแล้วนะคะแล้วเราก็เดินลงไปนี้เพื่อจะไปเลี้ยวซ้ายนะคะ มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะโอเคค่ะข้างหน้ายังเลือกเดินมาด้านนี้ป่ะฝั่งกับหลังหันก็คือเหมือนมีคนเขาออกกำลังกายล่ะค่ะก็ปล่อยเข้าไป ทำไมโรงเรียนเงียบจังเลยค่ะโรงเรียนอนุบาล ยังไม่ใช่เวลาเลิกเอามัน ยังไม่ใช่เวลาตื่นของเด็กๆนะคะเด็กๆนอนๆยังไม่ตื่นนะคะเราไปซื้อของกันดีกว่าจะได้รีบกลับมาหรือเปล่าคะ เส้นทางเส้นนี้ถ้าช่วงที่เป็นหน้าร้อนนะคะต้นไม้แถบบริเวณนี้นี่คือจะเขียวชอุ่มเลยนะคะแล้วก็จะมีต้นหญ้าเอ็นยืดเกิดด้วยนะคะ ยังก็เคยมาเก็บบ่อยนะคะท้องฝั่งนี้แหละค่ะต้นไม้จะเขียวชอุ่มน่ากลัวอยู่นะคะบางทีกลัวจะมีพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอ เพราะต้นไม้เขาลามออกมาจนถึง เกือบๆแต่นี่เลยนะคะ แต่ก็ไม่มีหรอกค่ะ ถ้าเพราะเท่าที่ไปเดินดูมาแล้วทุกครั้งไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ สัตว์ประเภทนี้จะไม่ค่อยเจออยู่ในป่าใกล้บ้านนะคะถ้าเจอก็จะเป็นป่าที่แบบอยู่ออกไปไกลๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นั่นแหละค่ะ แต่ต้นไม้สวยค่ะ สวยๆก็ตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้วนะคะออกแค่ เลี้ยวไปซ้ายมือนี่ก็ข้างหน้าก็คือใช่แล้วนะคะห้างที่เล็กๆเพราะว่ามีอยู่แค่ห้างเดียวนะคะแต่ก็ขายครบทุกอย่างนั่นแหละค่ะไม่ขายแต่เสื้อผ้านะคะ แต่พอมาถึงฝั่งนี้ค่ะโรงเรียนประถมมั้งคะเด็กๆเขาก็ ลงมาเล่นแล้วนะคะยังไม่ขึ้นไปเรียน นู่นนะคะอยู่ตรงนู้นแหละค่ะ นู่นไงคะโรงเรียนประถมอยู่ฝั่งนี้ใช่ค่ะอยู่ฝั่งนี้ยังเคยมาอยู่ครั้งหนึ่ง ก็ทั้งประถมทั้งอนุบาลล่ะค่ะอยู่ด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนน แล้วก็รถ รถเมโทรก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะนู่นนะคะตึกสีน้ำตาลไกลๆที่มองเห็นอยู่นะคะก็เดินลงไป เดินข้ามไปเลี้ยวไปนิดหน่อยแล้วก็เดินตรงไป ก็ใช่นะคะ ใช่ค่ะ ยังก็ไม่ค่อยมาฝั่งนี้เท่าไหร่ แต่ว่ายังจะเดินไปลัดเลาะอีกทางหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้น เดินไปตามอันนี้ไม่ค่อยได้มาหรอกค่ะห้างนี้เป็นอาจจะเป็นว่าเป็นห้างใกล้บ้านมั้งคะ แล้วมันก็เล็กไม่มีอะไร ให้ เลือก เราก็ไปซื้อของกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างในแล้วนะคะ ไม่ได้มานานเหมือนกันนะคะ อันนี้ ยังเห็นใน TikTok นะคะ เขาว่าไม่น่ากิน ไม่กล้ากินนะคะ อันนี้เป็นดอกกระหล่ำมั้งคะ สวยนะคะ สวยๆค่ะ เหมือนเป็นยอดเป็นเสียนๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่นี่นี่ค่ะ สวยๆค่ะ เป็นดอกเป็นดอกใครเลย โอ้วันนี้ของน้อยนะคะนี่ เราไปเอาของที่ต้องเอาก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวเอ็นจะลืมอีกรอบนึง ค่ะ นี่แหละค่ะ ที่จะมาเอาคือมาเอาซอสตัวนี้นะคะ เจอแล้วนะคะ แล้วก็ เอาสับปะรดไปใส่หน้าพิซซ่าด้วยนะคะทำพรุ่งนี้จะต้องมาเอาก่อนนะคะ ว่าพรุ่งนี้ก็จะได้ไม่ต้องลงมา ดูราคาก่อนนะคะ เอ้ยมีแบบแบบเล็กๆด้วยนะคะ เล็กๆก็น่ารักนะคะ ดูก่อนนะคะ อันใหญ่ๆเหรอคะเออ โอเคนะคะ ยังดูก่อน ค่ะเราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้มาสองอย่างแล้วค่ะ ซอสมะเขือเทศเอาไว้ทาขนมไว้ทาตอนที่เราทำเป็น พิซซ่าใช่ไหมคะ แล้วก็ สับปะสับปะรดหั่นนะคะ ต้นอันนี้เหมือนจะตายเลยไหมคะ แต่ไม่ตายนะคะ เพราะว่า เหมือนเขาจะอยู่ในช่วงแค่ผลิใบนะค่ะ คอยฝนตก หรือว่าแดดออกเขาก็ฟื้นคืนชีพนะคะ ต้นไม้แถวนี้เก่งค่ะ